ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนเมษายนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงหน้าร้อน Summer นะครับและที่ฮอตไม่แพ้กันไปกับอากาศนะครับท่านผู้ชมก็คือรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ที่ BENZ NK นี่เองนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วนะครับท่านผู้ชมมีรถเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยถึง เก้า คันสวยๆทุกคันอีกเช่นเดิมครับยังไงวันนี้ห้ามพลาดแม้แต่คันเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าวันเสาร์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมยังไม่มี plan ที่จะไปไหนนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยนะครับเพียง search คำว่า BENZ NK เข้าไปใน Google Map จะมีแผนที่แนะนำมาที่โชว์รูม BENZ NK หรือขึ้นทางด่วนมาจากจตุจักรเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นก็ถึงโชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยครับ เก้า คันในวันนี้เริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยความสปอร์ต สอง ประตูสุดเท่มาตรฐานยุโรปนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หนึ่ง Audi TT Coupe สี่สิบห้า TFSI Quattro S-Line นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Glacier White นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เข้ามาเป็นสีแดง หนึ่ง คันนะครับ สัปดาห์นี้เข้ามาสีขาวอีก หนึ่ง คัน รุ่นนี้ฮอตมากๆนะครับท่านผู้ชมสวยงามเลยจริงๆ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบนะครับ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสามสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ หก จังหวะนะครับหรือ หก speed เป็น S-Tronic นะครับขับเคลื่อน สี่ ล้อ Full Time แบบ Quattro นะครับชุดแต่งเนี่ยสวยงามมากๆนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ S-Line Package นะครับไม่ว่ากันชนหน้าหรือว่ากันชนหลัง ได้ไฟหน้า แอล อี ดี Headlight นะครับกระจังหน้าสุดเท่นะครับล้อแม็กสุดสวยนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับและยังมาพร้อมกับระบบกุญแจ Comfort Key อีกด้วยนะครับเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสลับกับ Alcantara สีดำนะครับเบาะปรับไฟฟ้าได้นะครับมาพร้อมพวงมาลัย สาม ก้านแบบสปอร์ตนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลนะครับ Visual Cockpit นะครับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับในหน้าปัดเรือนไมล์นะครับท่านผู้ชมจะมีกล้องถอยหลังอยู่ด้วยนะครับและคันนี้นะครับมาพร้อมการเชื่อมต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนนะครับบลูทูธ ยู เอส บี นะครับช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับสามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้หลากหลายสีเลยทีเดียวและยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Audio Sound System นะครับคันนี้ถือว่าออปชั่นครบมากๆและที่สำคัญวิ่งน้อยด้วยครับรถคันนี้นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับมาพร้อม warranty จาก Audi Thailand นะครับถึงเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับกับราคาสุดพิเศษเริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์นะครับเพียงแค่สองล้านหกแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ นอกจากทรงสปอร์ตแล้วนะครับท่านผู้ชมค่ายนี้นะครับยังมีของดีและก็โด่งดังอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือรถ เอส ยู วี นั่นเองนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Audi คิว เจ็ด สี่ ห้า TFSI Quattro S-Line นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Orca Black Metallic นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับและนี่คือรถอเนกประสงค์นะครับหรือว่ารถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่จากค่าย Audi อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้สวยงามมากๆครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งการดีไซน์และก็สมรรถนะของตัวรถนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ แปด สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Quattro นะครับและช่วงล่างนะครับยังเป็นแบบถุงลม Air Suspension ด้วยนะครับถือว่ามีความนุ่มนวลนะครับมีความแรงนะครับและก็คันนี้ครับท่านผู้ชมภายนอกเนี่ยตกแต่งสวยงามมากๆนะครับเป็นตัวท็อปนะครับชุดแต่ง S-Line Package นะครับได้ล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับคันนี้มาพร้อมกุญแจ Comfort Key นะครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access นะครับท่านผู้ชมภายนอกเนี่ยสวยงามมากๆนะครับขนาดของตัวรถเนี่ยใหญ่เลยทีเดียวนะครับเข้าไปภายในครับท่านผู้ชมตกแต่งสุด luxury เลยทีเดียวเป็นเบาะหนังสีดำนะครับพร้อมระบบ Memory Seat นะครับได้พวงมาลัย multifunction สามก้านหุ้มหนังแบบสปอร์ตนะครับและยังมาพร้อมกับระบบปรับอากาศแบบ Auto Deluxe นะครับแยก สี่ โซนอิสระเลยทีเดียวมีกล้องถอยหลังมาให้ และที่สวยงามนะครับตั้งแต่สตาร์ทรถขึ้นมาเลยนะครับก็คือหน้าจอนะครับรุ่นนี้สามารถพับเก็บได้นะครับและสามารถกดปิดลงได้นะครับและมาพร้อมการเชื่อมต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม เอส ดี card นะครับช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี พร้อมบลูทูธนะครับยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง High End อย่างตัว Bose Surround Sound System ที่ให้ระบบเสียงแบบ สาม มิติด้วยนะครับรถเองนะครับก็นั่งสบายนะครับมีความ luxury สวยงามที่นั่งด้านหลังเนี่ยกว้างนั่งได้ สามถึงสี่ คนเลยทีเดียวช่องเก็บสัมภาระบอกได้เลยนะครับว่ากว้างมากๆครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับมาพร้อม warranty จาก Audi Thailand นะครับถึงเดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับวิ่งมา เจ็ดหมื่น กิโลนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านห้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เพียงแค่เห็นสเปคเครื่องยนต์และแรงม้าต้องร้องโอ้โหเลยทีเดียวและยังมาพร้อมกับรูปโฉมสุดสวยกับชุดแต่งพิเศษต้องร้องว้าวอีกต่างหากนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz จี แอล ซี สี่สิบสาม Coupe เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือรุ่นพิเศษอีกหนึ่งรุ่นนะครับจากค่าย Mercedes-Benz นะครับเป็นตัว จี แอล ซี สี่สิบสาม นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ สามพัน ซีซี วี หก หก สูบ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน โฟร์เมติก สี่ ล้อแบบ Full Time เลยทีเดียว และคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับช่วงล่างแบบ Air Suspension นะครับจะปรับแบบสปอร์ตก็ได้นะครับหรือว่าจะปรับแบบนุ่มนวลก็ดีครับท่านผู้ชมแน่นอนครับนอกจากเครื่องยนต์แล้วนะครับชุดแต่งยังออกแบบมาเป็นแบบพิเศษด้วยนะครับเฉพาะรุ่น สี่สิบสาม เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับได้ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ลายเท่มากนะครับขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วเลยทีเดียวหลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างนะครับท้ายก็สวยนะครับเพราะว่าเป็นตัวคูเป้ท้ายตัดนะครับจะมีชื่อรุ่นชัดเจนนะครับ จี แอล ซี สี่ สี่สิบสาม นะครับ พร้อมสัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี มีสปอยเลอร์นะครับ หรือว่า ducktail ด้านหลังด้วยนะครับ diffuser ปลายท่อคู่ คันนี้สุดๆ ไปเลยครับท่านผู้ชม เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้วยด้ายสีแดงตัดเย็บแบบพิเศษด้วยนะครับ ได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัด พร้อมปุ่ม multifunction นะครับ หน้าจอ controller ต่างๆเนี่ยควบคุมได้อย่างง่ายดายนะครับ มาพร้อมเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่นั่งปรับอุ่น Heating Seat ได้นะครับ เบาะปรับไฟฟ้า Memory Package นะครับ และคันนี้ครับท่านผู้ชมยังมีโหมดพิเศษสำหรับตัว เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับ อยากให้มาเห็นอยากให้มาลองเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับ ถึงเดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วิ่งมานะครับเป็นแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ สามล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ลดสเปคเครื่องยนต์ลงมาหน่อยนะครับท่านผู้ชมเน้นการใช้งานประจำวันประหยัดน้ำมันนะครับแต่ว่าความอเนกประสงค์พร้อมความโฉบเฉี่ยวเนี่ยยังให้คะแนนเต็มอยู่นะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Coupe เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับขนาดรถเนี่ยเหมือนคัน จี แอล ซี สี่สิบสาม เมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด สองพันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time เลยทีเดียวเป็นชุดแต่งตัวท็อปนะครับ Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ หลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าระบบ Keyless Go Package มองจากทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยแน่นอนครับ เห็นถึงความเท่ของตัวรถนะครับ เพราะว่าท้ายเนี่ยจะเป็นท้ายตัดทรงคูเป้เท่มากๆเลยนะครับ diffuser ปลายท่อคู่นะครับ ไฟท้ายสุดสวยช่องเก็บสัมภาระกว้าง มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access เข้าไปภายใน ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงสุดสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับ ได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบ Heads Up Display นะครับ โหมดการขับขี่เนี่ยมาครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus หรือว่าโหมด Individual นะครับ คันนี้ยังมาพร้อมกับการปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light นะครับ ได้ถึง สาม สีไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีฟ้าหรือว่าสีส้มนะครับ เพิ่มสุนทรียภาพในการขับขี่นะครับ และที่นั่งด้านหลังนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นคูเป้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าคันนี้นั่งสบายนะครับ Headroom เหลือๆเลยครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ รุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมหายากมากๆนะครับรถไม่เข้ามาเนี่ยเป็นหลัก หนึ่ง ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมกับเจ้าเล็กพริกขี้หนูสุดสปอร์ตราคาไม่ถึงหลักล้านนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Polar Silver นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ A-Class ครับท่านผู้ชมรถสวยมากๆนะครับไม่เข้ามานานมากแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูสุดสปอร์ตนะครับเป็นรุ่นตัว top option ด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สอง องร้อยสิบเอ็ด แรงม้าถือว่าเป็นตัวเล็กพริกขี้หนูนะครับเครื่องยนต์แรงมากๆนะครับชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวกันชนหน้านะครับและ diffuser ด้านหลังเนี่ยจะมีแถบสีแดงอยู่นะครับทำให้รถเนี่ยมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับได้ไฟหน้าไบซีนอนล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับมองจากด้านข้างตัวรถเนี่ยขนาดเริ่มต้นนะครับเล็กกำลังดีใครชอบรถเล็กๆสปอร์ตสปอร์ตต้องคันนี้เลยนะครับช่องเก็บสัมภาระนะครับมีให้ใส่สัมภาระพอสมควรนะครับอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับเพราะว่าเป็นไซส์เล็กของรถ Mercedes-Benz นะครับและภายในเนี่ยนะครับตกแต่งสวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมเบาะทรง Artico นะครับตัวหนังนะครับก็จะเป็นหนังสลับกับตัว Alcantara เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับและจะเห็นได้ว่าแถบสีแดงจากด้านนอกนะครับดีไซน์เข้ามาอยู่ภายในด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรอบช่องแอร์คอนโซลด้านหน้านะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตสวยงามลงตัวมากๆนะครับมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้านะครับปรับเบาะ memory ได้นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านท้ายตัดหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับหรือว่าโหมด eco ที่นั่งด้านหลังก็นั่งกำลังพอดีครับท่านผู้ชมสามคนเนี่ยสบายๆเลยนะครับและรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับรถหายากจริงๆนะครับกับราคาสุดพิเศษมากๆนะครับเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ต้องดอกจันคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นรุ่นแรกนะครับเปิดตัวเลยนะครับ ดับเบิลยู สองสองสอง นะครับที่เปิดตัวมาราคาเนี่ยนะครับสิบเอ็ด ล้านนะครับแต่ว่าคันนี้ราคาสุดพิเศษมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz เอส สี่ร้อย Hybrid นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Palladium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับและนี่คือรุ่น flagship เรือธงรุ่นแรกนะครับของรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองสองสอง นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สามพัน ซีซีนะครับพ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเน้นประหยัดพลังงานถือว่าเป็น S-Class นะครับที่ออกมารุ่นเดียวเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดนะครับไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับแล้วก็ราคาเปิดตัวเนี่ยสิบเอ็ด ล้านนะครับสี่แสนบาทนะครับถือว่าราคาเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับแน่นอนครับ S-Class ตัวท็อปแบบนี้นะครับชุดแต่งต้องจัดเต็มแน่นอนนะครับ Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับกระจังหน้าลายซี่นะครับเป็น signature ของ S-Class พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวลอยไฟหน้า Intelligent Light System นะครับล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับขนาดรถเนี่ยกว้างนะครับแล้วก็ใหญ่เป็นตัว Long Wheelbase นะครับไฟท้ายสุดสวยช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและก็จะมี trim ลายไม้นะครับสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับตัดสวยงามมากๆนะครับและยังสามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้ด้วยพวงมาลัยนะครับเป็นตัวท็อปนะครับของ เอ เอ็ม จี เลยทีเดียวพร้อมปุ่ม multifunction และ Paddle Shift Gear นะครับในตำแหน่งผู้ขับขี่ด้านหน้านะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบ Memory Package นะครับหน้าจอคอนโซลกลางเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับสมัยนั้นนะครับตัวดิจิตอลนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยทีเดียวคอนโซลกลางเนี่ยนะครับมีการควบคุมระบบต่างๆของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับโหมด Air Suspension นะครับโหมดการขับขี่หน้าจอ controller นะครับได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่นั่งด้านหลังเองก็นั่งกว้างและก็สบายมากๆนะครับหน้าจอแยกซ้ายขวาอุณหภูมิปรับสี่โซนอิสระนะครับแยกหน้าหลังซ้ายขวาด้วยนะครับและยังสามารถปรับเอนนอนนั่งแบบสบายๆอยู่บนเลาส์นะครับในเครื่องบิน First Class เลยทีเดียวรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ ห้ ห้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับ และก็เป็นรถศูนย์จาก Mercedes-Benz Thailand ด้วยกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่สองล้านเก้าแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ถึงแม้ว่าจะมีรุ่นใหม่เปิดตัวมาแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ารุ่นนี้คันนี้นะครับก็มีดีไม่แพ้กันนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด นะครับ Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือรถ C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า Facelift ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบล้วนๆน่าใช้งานมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเน้นประหยัดพลังงานนะครับเน้นการใช้งานแบบทนทานนะครับและดูแลบำรุงรักษา maintenance แบบสบายๆเลยทีเดียวคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับถือว่ามีความแรงและก็มีความเร็วนะครับที่สำคัญเน้นประหยัดพลังงานด้วยนะครับเพราะว่าเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยสูงสุดนะครับ สิบหกถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวคันนี้เป็นตัวเริ่มต้น Avantgarde นะครับชุดแต่งสุดสปอร์ตไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับไฟท้าย แอล อี ดี สุดสวยนะครับช่องเก็บสัมภาระกว้างมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับหน้าจอแดชบอร์ดนะครับหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยใหญ่กว้างและก็มองได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะหน้าจอคอนโซลกลางนะครับ controller เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Eco Sport Comfort นะครับ Sport Plus นะครับหรือว่าเป็นโหมด Individual นะครับปรับเบาะไฟฟ้าได้นะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่นั่งด้านหลังเก็บของหรือว่านั่งแบบสบายๆเลยทีเดียวและรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษมากๆนะครับเพียงแค่หนึ่งล้านเก้าแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ถ้าท่านผู้ชมกำลังหา ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า สอง ประตูคูเป้ C-Class นะครับ ราคาพิเศษสุดๆ สภาพสวยๆ นะครับ ต้องคันนี้เท่านั้นครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe Sport นะครับ คันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม Silk Beige นะครับท่านผู้ชม และนี่คือ C Coupe นะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวสปอร์ตนะครับ สุดเท่เลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าได้บอดี้กับเครื่องยนต์เนี่ยแบบตัวท็อปเป๊ะๆเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีด ชุดแต่งสุดสปอร์ตนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ และรูปทรงรถแน่นอนครับ สอง ประตู สี่ ที่นั่งคูเป้สุดเท่นะครับ ไฟท้ายสุดสวย เข้าไปภายในนะครับ โดดเด่นด้วยเบาะหนังสีครีม Silk Beige นะครับทำให้รถเนี่ยมีความหรูหรามากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวรถเนี่ยกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัดด้วย trim ชุดแต่ง สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้นะครับ พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้าน พร้อมปุ่ม multifunction นะครับ เบาะปรับไฟฟ้า มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ มาพร้อมระบบ Navigation นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านเก้าแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ คันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมจัดสปอร์ต roadster สุดคลาสสิกนะครับ สุดหล่อสุดเท่เจ้าเดิมนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เก้า Mercedes-Benz เอส แอล เค สอง สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และ Sport Roadster สุดเท่คันนี้นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ พันแปดร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับ ชุดแต่งนะครับ Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ และตัวรถนะครับขนาดจะเล็กนะครับ เครื่องยนต์ใหญ่นี่คือคำนิยามของรถสปอร์ตครับ ไฟท้ายสุดสวยนะครับ diffuser ปลายท่อคู่ เปิดประทุนเปิดหลังคาออกมานะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ สุดเท่เลยทีเดียวนะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction และ paddle shift เกียร์นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบ Memory Package นะครับ นาฬิกา Analog Clock สุดเท่นะครับ หน้าจอคอนโซลกลาง เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับ คันเกียร์นะครับจะอยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับ ถือว่ามีความคลาสสิกมากๆนะครับท่านผู้ชมที่นั่งด้านข้างก็นั่งสบายนะครับ สุดสปอร์ต สอง คนเปิดประทุนสุดหล่อช่วงนี้ได้เลยครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่หนึ่งล้านแปดแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ประจำสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมมีรถเข้ามาเนี่ยหลายคันเลยทีเดียวชอบคันไหนนะครับแบบไหนนะครับขออนุญาตย้ำคำเดิมนะครับท่านผู้ชมต้องรีบติดต่อรีบจับรีบจองเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะครับแต่ถ้า เก้า คันนี้ยังไม่โดนใจนะครับมาชมรถที่ BENZ NK ของเราได้เลยนะครับมีรถให้เลือกกว่า สองร้อย คันมาที่ BENZ NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับมีรถเข้ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับเก้าคัน เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ เก้าสิบแปด นะครับจะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ